เดี๋ยวพามาชมงานบิ้วครับ คันนี้รถลูกค้านะพี่น้อง บิ้วทำสีครับ มาดูหน่อยรายละเอียด เขายังไม่ได้ขัดนะนี่แต่ว่าพ่นไว้แล้วครับ ขาวมุกครับพี่น้อง ชัดไหมดูชัดไหม มันจะสะท้อนแสงนิดหนึ่งนะ น่าจะดังไม่ได้ลงแล็กครับ พ่นแค่สีไว้ คิดว่าน่ายังไม่ได้ลงแล็กครับอันนี้ก็ ทำความสะอาดกระทะครับเตรียมพ่น กระบะน่าจะเสร็จแล้วครับ นี่พ่นแล็กได้ยัง สวยงามพี่น้อง คันนี้เป็นรถของลูกค้าเอามาบิ้วครับทำ ทั้งคันแล้ว กระบะก็น่าจะเป็นลูกใหม่ครับ ลูกใหม่เลยกระบะลูกนี้สเปคมาตรฐานรถดำครับ3.60 เมตร ฝาข้างนี้ประมาณ50ครับระแนง3ไม้ เดี๋ยวพามาดู เขาทำสีช่วงล่างนะ พ่นหนาๆเลยครับสีดำ ถังน้ำมันครับ เก็บครับ เรียบร้อย คันนี้เป็นร็อกนะพี่น้องฝาแดงครับ195เห็นไหม ซูมใกล้ๆพี่น้องแต่เครื่องไม่ได้พ่นนะพ่นแต่รอบนอกครับ คัสซี พ่นหมดครับ อันนี้เป็นรถ เจ้าของเขาเอามาทำใหม่ครับ เปลี่ยนลูกดำเลยมั้งนะเดี๋ยวพาดูฝั่งนู้นกัน นี่ให้ดูการทำสีชัดทรงชัดสีก่อนครับ นี่ใช้เป็นดำเงานะครับแล้วก็ อันนี้ปั๊มน่าจะเป็นปั๊มใหม่ครับ ปั๊มใหม่ปั๊มไฮดรอลิก น่าจะมาหัวกับชัดซีครับ กระบะเก่าน่าจะถอดออก อันนี้ดำ ใหญ่ดำอ้วนครับ6 ตันหรอมั้ง ดำใหญ่ครับ ขาตากระแตน พ่นยางหนานะครับ มีพื้นพี่น้อง เดี๋ยวดู อัปเดตผลงานหน่อย ส่วนไม้รอง คัสซีเทียมก็ น่าจะกว้าง2 นิ้วครึ่งครับ2 นิ้วครึ่งคูณ 2 นิ้วครึ่ง เกือบ3 นิ้วแล้ว แต่ถ้าว่าใส่3 นิ้วนี้มัน จะวนท่อได้เนาะ วนท่อเสียได้ แบบไม่บุบนะ แต่มันก็ต้องยกอันนี้เลยครับนี่ ยกหูช้างครับ หูช้างคู่ครับ ตอนนี้ช่างกำลังเตรียมทำความสะอาดกระทะครับ เตรียมพ่นสีกระทะ ดูลวดลายครับ นี่ เพชรนะพี่น้อง ลายเพชร อันนี้ดอกบัวบ่ อู้เส้นคมมากครับเส้นสีคมมาก ดูเอาพี่น้องคมมาก คันนี้เป็นสีขาวมุกครับ นี่ผมไม่ทราบราคานะว่า ถ้าเอามาบิ้วนี่ประมาณนี้ใส่กระบะใหม่ใส่อะไรใหม่นี่ทำสีทางคันนี้ประมาณเท่าไหร่ต้องโทรสอบถามดูครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรนะ ดูงานไปก่อน ระแนงก็ใส่เป็น สีอะไรนี่ สามสีสี่สีนะมั้งขาวเหลือง ชมพูน้ำเงิน ครับกระบะ พื้นก็เหล็กต่อกันแนวนอนครับ แต่ไอ้พื้นนี่ พื้นกระบะยังไม่ได้พ่นครับแต่แกน่าจะพ่นแหละ น่าจะทำภายนอกก่อน ดูฝั่งนี้ครับ พอเสียก็ เป็นปลายเลสครับก็หุ้มกระดาษไว้ก่อนเดี๋ยวพ่นสีเดี๋ยวมันจะ กระเด็นใส่ครับ นี่ผมพามาดู งานจริงนะพี่น้อง ว่าสวยงามขนาดไหน หนาๆเลยครับพ่น ชุดหม้อลมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นใส่แบตเตอรี่ นี่ครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดนะพี่น้องหุ้มกระดาษหุ้มอะไรไว้ครับมาให้สีมันเข้า ประมาณนี้ครับ ชุดเกียร์ไม่ได้พ่นนะครับไว้อย่างนี้เลย ขากระจกจอจานครับสแตนเลส เลสแท้ เปิดประตูไม่ได้นะนี่เขาติดกระดาษไว้ครับเปิดประตูไม่ได้ สองดู เบาะหุ้มหนังครับ VIP ประมาณนี้ครับ เห็นไหม มาติดตามชมครับ ผมไม่ค่อยได้มานะนานๆจะได้มาทีครับ นานๆจะมีเวลา ขอบกระจก น่าจะเป็นพลาสติกชุบโครเมียมครับพลาสติก ยี่ห้อนี้นะ ครับรถที่เหลืออยู่ครับ เยอะมากมายหลายคัน อ่ะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรครับ เผื่อท่านใดสนใจจะเอารถเข้ามาทำ ปะผุทำสีครับ ทุกอย่างอันนี้กำลัง ขึ้นสีโป๊ะ ให้เบอร์โทรครับพี่น้อง นี่ครับ อู่ตั้งอยู่ที่สี่แยกสำโรงครับตำบลหนองสนิท หรือว่าถนนเส้น สุรินทร์101ครับออกจากตัว อำเภอจอมพระมา 6-7 กิโลครับ จะอยู่ซ้ายมือนะพี่น้องตามเบอร์โทรนี้เลยครับ